เกษตรลูกทุ่งกับลุงแป๊ะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรลูกทุ่งกับลุงแป๊ะประจำเช้าวันพุธที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในเช้าวันนี้นะครับเป็นรายการสดนะครับ ย้ำกับท่านทุกวันทุกครั้งมาเจอกันนะครับเป็นรายการสดมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ตีสี่สี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปแป๊ะสุภาพชายดำเนินรายการเป็นรายการข่าวเกษตรล้วนๆนะครับรายการข่าวเกษตรนะครับต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้ท่านนะครับเนี่ยปลูกพืชผักผลไม้กินเองนะครับเหลือก็เอาไปขายนะครับก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัววันนี้จะไปดูความเดือดร้อนของชาวเกษตรอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ทางจังหวัดตราดเนื่องจากว่าเขาเดือดร้อนนะครับเนื่องจากว่าห้องแลบนี่นะฮะห้องแลบเนี่ยมันมีไม่เพียงพอก็สร้างปัญหาให้การส่งออกทุเรียนไปจีนเนี่ยมันลำบากว่าอย่างนั้นอาจทำให้ทุเรียนนี่เสียหายก็ได้ก็เลยไปเรียกร้องขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเนี่ยช่วยหน่อยนี่นะครับเป็นภาพของเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดไปรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ต้องการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งการผลักดันช่วยเหลือทั้งผู้ผลิตและก็ผู้ส่งออกเนื่องจากเดือดร้อนมาจากห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบที่ตรวจทุเรียนเพื่อขอ test report นะฮะเพราะว่าทางประเทศจีนมีความเข้มงวดในการตรวจสาร บี วาย ทู หรือ Basic Yellow ทู นะครับที่ใช้ในการชุบสีให้ดูสดและก็สารฆ่าแมลงชนิดอื่นๆที่อาจจะตกค้างอยู่ในกลุ่มทุเรียนรวมถึงปัญหาทุเรียนอ่อนในพื้นที่และก็ทุเรียนจากประเทศเพื่อนบ้านนำเข้ามาและก็มาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนในประเทศไทยทำให้ชาวทุเรียนเนี่ยนะครับในภาคตะวันออกที่เดือดร้อน ทีนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถส่งออกทุเรียนได้เนื่องจากว่าการตรวจโดยแลบมันไม่ทันในขณะนี้มีแลบที่เปิดให้บริการไม่ไม่เพียงพอนะตรวจได้เพียงละวันละสองร้อยตู้ต่อหนึ่งแลบเท่านั้นไม่ทันต่อการส่งออกทุเรียนจึงเกิดผลกระทบกับชาวสวน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เดินทางไปรับฟังปัญหาและก็รับมอบหนังสือเพื่อเรียกร้องส่งถึงรัฐบาลโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีรับปากว่าหลังจากนี้จะเข้าไปประชุมหารือเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและก็ยืนยันว่าไม่ทิ้งเกษตรกรอย่างแน่นอนขณะที่นายสัญชัยโกศลวัฒนาตัวแทนเกษตรกรชาวจังหวัดจันทบุรีก็ระบุว่าที่มารวมตัวกันวันนี้ไม่ได้มาก่อม็อบนะแต่มาขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือโดยข้อเรียกร้องวันนี้อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเร่งเปิดแลบในการตรวจสอบให้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากตอนนี้มีให้บริการไม่เพียงพอต่อการส่งออกผลไม้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงตัวแทนเกษตรกรเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
อะไร ถูกสั่งปิด
แต่ท้ายที่สุดถ้าพ่อเมืองช่วยอะไรไม่ได้เราก็คงต้องไปถึงผู้บริหารประเทศก็คือนายกอุ๊งอิ๊งก็ฝากให้ท่านนะฮะช่วยดูแลเรื่องภาคการเกษตรโดยเฉพาะไม้ผลเพราะว่ามันลงทุนสิบสองเดือน ลงทุน สิบเอ็ด เดือน เดือนที่สิบสองถึงเก็บเกี่ยว ถ้าได้กำไรคือได้ ถ้าเจ๊งผมเจ๊งเลยนะฮะ แต่เราต้องลงทุนเรื่องหน้า สิบเอ็ด เดือนก็ฝากนะฮะ แล้วทุเรียนเราบริโภคภายในประเทศไม่หมด ยังไงก็ต้องส่งออกจะส่งไปประเทศไหนก็ได้ ผมไม่ได้โกรธ แต่มาตรฐานการผลิตของเราตอนนี้เราเหมาะกับประเทศเพื่อนบ้านคือจีนนะ เพราะว่าทุเรียนมีปัญหาทุกปี ปีแล้วโควิด ปีนี้มาอีกฮะ แคดเมียม บี บาย ทู ปีหน้าก็มาอีก คอยดูฮะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากทุเรียนที่จะส่งออกไปจีนต้องแนบผลการตรวจวิเคราะห์สารย้อมสีนะครับและก็แคดเมียมทุกตู้โดยจีนเนี่ยออกประกาศมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาแต่เมื่อความนิยมของคนจีนชอบเปลือกสีเขียวก็เลยมีการนำสาร Basic Yellow ทูเนี่ยเข้ามาใช้ในการในล้งโดยจะมีคนจีนนำเข้ามาและก็รับจ้างชุบสีให้ล้งต่างๆโดยที่เจ้าของล้งไม่ทราบว่าใช้สารที่เป็นอันตรายกระทั่งทุเรียนส่งออกไปจีนและก็ถูกตรวจสอบนี่นะครับก็เลยเป็นปัญหาของชาวสวนทุเรียนนี่นะครับ ไปต่อที่อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามอดีตสาวโรงงานนะครับที่เคยทำงานในกรุงเทพกลับบ้านเกิดนะครับพลิกฟื้นพื้นที่ทำนาปลูกเกษตรแบบผสมผสานนะครับและก็มีรายได้มั่นคง สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นอย่างน้อยและก็ที่สำคัญได้ดูแลครอบครัวด้วย คุณยุพาพรโคตรบุตรดีอายุ สี่สิบ ปีเป็นเจ้าของสวนบ้านสวนไอดินอินดี้เนื้อที่กว่า สิบเก้า ไร่ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเหล่าดอกไม้อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามได้เผยวิถีชีวิตหลังจากที่เคยทำงานเป็นสาวโรงงานอยู่ในกรุงเทพมานานกว่า สิบสี่ ปีกระทั่งเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาได้ย้ายกลับมาดูแลพ่อแม่ที่จังหวัดมหาสารคามและก็พัฒนาพื้นที่การทำนาทั้งหมด สิบเก้า ไร่ให้เหลือพื้นที่ทำนาแค่ สิบ ไร่และก็ทำเกษตรผสมผสาน ห้า ไร่และก็ที่เหลือก็ปลูกบ้านนะครับและก็ปลูกผักเจาะน้ำบ่อบาดาลนะครับเนี่ยใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ยสองไร่ว่าอย่างนั้นที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นฝรั่งนะครับปลูกมากเลยทั้งพุทราน้อยหนากล้วยมะพร้าวไผ่หวานอื่นๆอีกเยอะแยะเลยก็เรียกว่าปลูกแบบผสมผสานนี่นะครับเริ่มทำเกษตรแบบนี้มาก็พยายามเรียนรู้พัฒนาด้านนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องการวัดค่าน้ำค่าดินเพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการปลูกพืชสวนทำให้ต้นไม้พืชผลภายในสวนเจริญเติบโตได้ผลดีเป็นที่ต้องการของตลาดได้ใช้เวลาแค่หนึ่งปีเท่านั้นก็สามารถคืนทุนได้มีรายได้ต่อเดือนในขณะนี้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทแบบนิ่งๆเลยว่าอย่างนั้นในสวนเนี่ยนะครับก็ปลูกฝรั่งไว้ประมาณสัก สองร้อยต้น ฝรั่งเก็บเกี่ยวได้แล้วไปขายเนี่ยราคากิโลละ สามสิบห้า บาทส่วนพุทรานะครับจะใช้พันแสงทองสามรสนี่นะครับก็จะไปขายกิโลกรัมละประมาณสักสี่สิบบาทซึ่งหนึ่งปีขายเฉพาะพุทราเนี่ยก็สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาทแล้วและก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาทำแบบเกษตรผสมผสานนี่นะครับเป็นการสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวได้มีรายได้ที่มั่นคงที่สำคัญมีเวลาดูพ่อแม่ที่อายุมากด้วยอ้าวฟังเสียงเธอหน่อยนะครับ
พอดีมัดเลย
คุณพ่อคุณแม่ก็คือ อ่าด้วยความที่ท่านอายุเยอะแล้ว และคราวนี้เราแต่ก่อนเราทำงานประจำเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาดูแลท่าน และคราวนี้เราก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาดูแลท่านโดยที่เราก็มี อ่าที่อยู่แล้ว เราก็เลยเออตัดสินใจกันว่าจะมาทำการเกษตรค่ะ ตอนนี้พืชที่ทำรายได้ให้กับอ่าทางสวนของเราก็จะเป็นในส่วนของพุทราแสงทองสามรสแล้วก็อ่าฝรั่งรายได้ต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แหมมันน่าทำเหลือเกินนี่นะครับเนี่ยรายได้นิ่งๆเลยฮะต่อเดือนเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นอย่างต่ำว่าอย่างนั้นพุทราและก็ฝรั่งเป็นรายได้หลักนี่นะครับไปที่จังหวัดสงขลากันหน่อยที่อำเภอสทิงพระเขาบอกว่าสองสามีภรรยาก็ใช้ที่ดินแค่หนึ่งไร่นะครับปลูกแตงกวาจังโก้ <laughs> แตงกวาเนี่ยชื่อเนี่ยจังโก้เลยนะนี่นะครับเก็บขายเนี่ยปลูกแค่สี่สิบห้าวันก็เก็บขายแล้วว่าอย่างนั้น คุณบัณฑิตเหมือนสองและก็คุณปราณีเหมือนสองเนี่ยสองสามีภรรยาเป็นเกษตรกรที่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลกระดังงาอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาได้ใช้ที่ดินเพียงหนึ่งไร่ปลูกพืชระยะสั้นนะครับปลูกแตงกวาพันธุ์จังโก้ หนึ่งพันสามร้อย ต้นนี่นะครับโดยใช้ไม้เสม็ดเนี่ยทำเสาค้างและก็ขึงด้วยลวดขึงด้วยอวนนะเป็นแนวร่องเพื่อให้แตงกวาเนี่ยเลื้อยขึ้นไปบนค้างเจริญเติบโตนะฮะปลูกที่นี่เขาบอกว่าใส่ปุ๋ยชีวภาพเท่านั้นไม่ใช้สารเคมีนะครับให้น้ำทางสายยางใช้เครื่องสูบน้ำในจากคลองส่งน้ำนะครับขึ้นมาใช้เวลาปลูกดูแลเนี่ยเพียงแค่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันเท่านั้นนะครับแตงกวาก็เจริญเติบโตงอกงามดีไม่มีศัตรูพืชมารบกวนออกดอกออกผลนี่สวยงามและก็เก็บเกี่ยวได้แล้วแตงกวาที่จะออกมาในช่วงเดือนเมษาเขาบอกว่าผลผลิตก็น่าพอใจราคาขายนี่กิโลกรัมละสิบห้าบาทเก็บได้ทุกวันตลอดหนึ่งเดือนนะครับซึ่งตอนนี้สองสามีภรรยาของเจ้าของสวนเนี่ยก็เริ่มทยอยเนี่ยเก็บผลผลิตแตงกวาชุดแรกขายเก็บหมดทั้งสวนหนึ่งไร่ หนึ่งพันสามร้อย ต้นก็จะส่งขายได้กำไรอย่างน้อย หนึ่งแสน บาทท่านผู้ชมฮะเห็นไหมนี่ก็เรียกว่ากำไรนะแตงกวาเนี่ยเงินแสนว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนสกู๊ปข่าววันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดู เรื่องของหอย นะหอยเชอรี่ถ้าหากว่าเราฟังแบบนี้แน่นอนฮะเป็นศัตรูพืชแต่มีฟาร์มเขาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเป็นหอยเงินล้านเขาบอกว่าเนี่ยฮะเนื้อก็ขายได้พันธุ์ก็ขายดีอยู่ใกล้ๆนี้เองครับอยุธยาหอยเชอรี่สีทองเงินล้านเป็นอย่างไรไปชมได้ เรื่องของหอยนะครับอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนบางคนชอบบางคนไม่ชอบ นะครับหอยในประเทศไทยมีมากมายหลายชนิดแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องหอย หอยที่ว่านี้ก็คือหอย
เชอรี่สีทองค่ะ
หอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่สีทอง นี่นะครับนี่นะนะครับอย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยนะครับมองหอยเชอรี่นะครับเป็นศัตรูพืชนะครับโดยเฉพาะปลูกข้าวนะครับเวลาหน้าน้ำหอยเชอรี่ก็จะไปกัดกินต้นข้าวนะครับนั่นเป็นหอยสีดำระหว่างหอยเชอรี่สีดำ
ค่ะ
กับหอยเชอรี่สีทองมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันค่ะ หนึ่งนะคะ
ครับคือ
เปลือกนะคะ ของหนูจะเป็นสีทองนะคะ อันนั้นสีหอยเชอรี่นานะคะ จะเป็นสีดำ
ครับ
แล้วก็เนื้อสัมผัสรสชาตินะคะ หอยเชอรี่สีทองนะคะ จะมีรสชาติกรอบคล้ายกับปลาหมึก
เอาละ
ไม่มีเส้นเมาค่ะ
นะเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวพูดเรื่องหอยเนี่ยพี่จะต้องจับหอยมาดูเฮ้ย
ไม่กัดค่ะ
หอยไม่กัดหอยไม่กัด
ค่ะ
เออนี่
ใช่
นี่หอยเชอรี่สีทอง
ค่ะ
อันนี้ไซส์ขนาดไหนฮะ
พ่อแม่พันธุ์ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์แสดงว่าไซส์ใหญ่แถวบ้านพี่ก็คือที่อีสานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่นิยมกินหอยเชอรี่สีดำนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าบางทีมันกินแล้วเมา
ใช่ค่ะ
มันเมามันจะมีเส้นเมาอะไรอยู่ใช่ไหมแต่ว่าหอยเชอรี่สีทอง
ใช่ค่ะ ไม่มีเส้นเมาค่ะ
ไม่มีเส้นเมา
ใช่ค่ะ
นี่ไม่มีเส้นเมาที่เห็นอยู่นี้นะครับอาณาจักรหอยเชอรี่สีทอง
ค่ะ
นี่นะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับประทานโทษเถอะเงินล้านเนี่ยเด็กๆคิดยังไงถึงมาเลี้ยงหอยเชอรี่
ก็เขาเริ่มจากการที่ได้ลองกินก่อนนะคะ แล้วก็คือหากินได้ยากอะค่ะ
ลองกิน
คือไม่ค่อยได้มีตามท้องตลาดเราหากินไม่ได้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยเขาก็เลยเห็นมุมมองช่องทางตรงเนี้ยค่ะ ก็เลยทดลองลองเลี้ยงดูแล้วปรากฏว่าพอลองลองขายลองเลี้ยงดูแล้วมันประสบความสำเร็จอะค่ะก็คือการตลาดก็ยังไปได้อีกไกลค่ะ
เลี้ยงดูฮะ ครับ หมายถึงคนนิยมคนชอบกิน
คนคนชอบกินแต่ไม่สามารถหากินได้ตามท้องตลาดทั่วไปอย่างเงี้ย
เท่าไหร่เนี่ยหมายถึงว่าตัวตัวหอยที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่
เอ่อน่าจะหลักล้านตัวค่ะ
หลักล้านตัว
ใช่ค่ะตอนนี้
หลักล้านตัวเลี้ยง
จากเริ่มจากแสนตัวนะคะ
เหรอ
ค่ะ
จากแสนตัว
ค่ะ
ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะครับท่านผู้ชมที่เคารพฮะที่นี่นะฟาร์มนี่นะเขาเลี้ยงกันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะนี่ไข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 ่คือหอยเชอรี่เนี่ยจะขึ้นมาไข่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับไข่ในเวลากลางคืน
ค่ะ
นะครับแล้วพอเวลากลางวัน
เราก็มาเก็บใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บไข่ แล้วเก็บไข่ไปเสร็จแล้วไปเพาะยังไง
ถูกค่ะ ก็ใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยใส่ตะกร้าเนี่ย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 
ใช่ค่ะเก็บไข่แล้วก็ใส่ตะกร้าค่ะ แล้วก็เอาไปลอยน้ำค่ะ
ทีนี้ตัวไข่เนี่ยตัวไข่ที่อยู่ตรงนี้มันเป็นเม็ดๆเนี่ยนะครับมันก็จะ
ใช่ค่ะ ตกลงไปเองค่ะ
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันโตเต็มที่มันก็ตกลงไปตามช่องเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็ลงไปในบ่อแบบนี้โอ้ท่านผู้ชมนะครับเพิ่งจะเคยรู้ว่าเขาเลี้ยงหอยเนี่ยเลี้ยงหอยแบบนี้หลังจากไข่มาเป็นตัวเนี่ยมันจะใช้เวลากี่วันครับน้องเมย์
ใช่ค่ะ เอ่อจากไข่นะคะ ไปจนไซส์ที่ขายได้ในท้องตลาดเหรียญสิบนะคะจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สาม เดือนถึง สี่ เดือน
สมมติว่าใครอยากจะมาซื้อ
ก็ซื้อได้หมดเลย
เอาไซส์แบบไหน
เลือกได้เลย
เลือกกันเลยหรือจะมาซื้อแบบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ค่ะ ก็ได้เลย
ก็ได้เลยนะครับแพงไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่แพงค่ะ
ไม่แพง
ใช่
อย่างอย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย
คู่ละ ยี่สิบ บาทค่ะ
คู่ละยี่สิบบาทพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะเวลาเอาไปเพาะมันก็จะออกไปโอ้โหเนี่ยออกลูกออกหลานเยอะแยะเลย
ถูกค่ะ
คู่ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่ หนูว่าขายทุกวันดีค่ะหนูใช่ค่ะ
ขายทุกวันเลย
หนูออกทุกวัน ใช่ค่ะ
เหรอ
หลักๆก็วันละร้อยโล ก็หนูออกได้
วันละร้อยโลตลาดมาจากไหนฮะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นพวก เอ่อ ร้านอาหารก็มีค่ะแล้วก็ใช่
ร้านอาหาร
แล้วก็มีคนที่แบบซื้อแบบเอาไปเพาะไปเลี้ยงก็มีค่ะ
ไปเลี้ยงก็มี
ใช่
จะซื้อไปรับประทานเองก็มี
ใช่ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลย
นะครับ โดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยเป็นลูกค้าใหญ่ไหม
ลูกค้าใหญ่ค่ะ
ลูกค้าใหญ่เลย
ค่ะ
ไม่พอส่งอีก
ไม่พอค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะชีวิตนี้ ไม่เคยได้จับหอยอะไรมากมาย <laughs> เดี๋ยวจะมาจับหอยให้ดูนะครับหอยเชอรี่สีทอง เกษตรลูกทุ่งกับลุงแป๊ะ